โอเคก็ผมกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Growtopia นะครับมาก็กลับมาแล้วนะก็กลับ มาทำ YouTube ช่องเลยนะครับมาก็ ช่องนี้น่าจะช่องวอซีกันนะช่วงนี้เพราะผมลงคลิปวอซีไปวอซี jungle นะฮะก็มีคนดูพันสี่เลยนะโอ้ thank you มากเลยนะฮะ เราเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาเงินใน Growtopia กันนะครับมา เดี๋ยวขอเข้าตัวนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เสียงดังไปแป๊บนึงเบาเสียงก่อน นะครับโอเค เข้ามาแล้วนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะเข้าขอเข้า world ผมก่อนนะฮะ โอ้ผมนะครับคืออย่างนี้เข้ามาได้นะครับ เออ การหาเงินนะครับหาเงินได้ด้วยนี่เลยฮะเห็นไหม เห็นไหมครับตรงนี้ไหม แล้วจะนี้เนี่ยเป็นบล็อกดาวเนี่ยฮะ นี่มันจะได้เงินเยอะเลยทีเดียวนะรอบนึงนะ แล้วก็จะมี นี่ครับต้น แล้วมันก็จะมีนี้ด้วยฮะเป็นโน้ตนะครับ ปุ๊บ นี่ ก็จะได้ผลิตอ่า ก็พวกนี้นะครับไอที่ได้เงินเยอะสุดก็คืออันนี้ฮะ เดี๋ยวเราให้ดู ที่ได้เอ๊ะ ที่ได้เงินเยอะสุดก็คือเจ้า นี่ฮะเป็นดาวนี้ฮะ เนี่ยอินฟรานี่ก็ได้จะห้านะฮะ ห้าป่าวะเอาดูก่อนนี่ ปุ๊บปุ๊บห้านะฮะ นี่นี่ เมล็ดนี้ปลูกได้นะครับแต่ไอ้ต้นดาวพวกนี้มันจะปลูกนานหน่อยนะครับ นี่อินแดงนี่ได้สิบนะฮะ นี่ มันจะปลูกนานหน่อยนะฮะ ผมมีราวๆร้อยกว่าต้นได้ฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยว นะครับ ปุ๊บนี่ตรงนี้ก็ปลาแปดสิบต้นเลยครับตรงนี้เห็นไหมฮะ ปลาแปดสิบต้นเลยฮะ ผมมาดูข้างบนต่อนะเออแล้วก็มีต้นนึงครับเป็นต้นแบบเขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ยต้นนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ สิบสี่ชั่วโมงนะครับพรุ่งนี้น่าจะได้ นี่ก็ต้นนี้ครับตรงนี้ก็ประมาณ กี่วะ เยอะเลยข้างบนนั้นอีกครับก็ร้อยกว่าต้นเลยฮะ อย่างเยอะเลยฮะ นะฮะ แล้วถามว่าเออลืมบอกลืมบอกอีกอย่างนะครับว่าผมเอาไอ้พวกนี้มาจากได้ไง ใครที่เก่งเรื่องการผสมนะครับก็มาผสมกันได้เลยฮะง่ายๆนี่ ก็ได้เงินเยอะเลยฮะก็ราวๆเก้าสิบบล็อกได้ครับตรงนี้วิธีการ หาซื้อมันผมซื้อมาได้นะฮะวิธีการหาซื้อเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้เนี่ยดาวบล็อกเนี้ยบล็อกเนี้ยเนี่ยบล็อกเนี้ย อ่า คุณต้องมีโอล็อกครับโอล็อกก็คือตัวนี้ฮะโอล็อกนี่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 เห็นไหมเห็นไหม นี่อันนี้ อันนี้อ่าอันนี้นะฮะ นั่นแหละฮะคุณต้องมีอย่างน้อยสักสามโบล็อกนะฮะ สามถึงห้าโบล็อกอ่าอย่างนี้ดีกว่านะฮะ โบล็อกเดียวก็ได้นะครับแต่มันจะได้น้อยนะฮะ ก็ วิธีการหาโบล็อกนะครับก็นี่ฮะกดไปที่ล็อกนี่นะแล้วก็ซื้อนะฮะ นี่ซื้อนี่ไหมฮะตรงนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบรวยบ้านรวยนี่ก็กด นี่ฮะบายนี่นะอ่า นี่อันนี้ก็ได้เยอะเลยนะครับ นะ นี่ ส่วนเราซื้อสัก สี่หมื่นเพชรอ่านี่นี่นี่แบบนี้เลย ก็กดซื้อกันไปได้เลยนะฮะโอ้ย โอเคฮะ เดี๋ยว ผมจะพาไปดู world ที่ผมใช้ใช้ใช้สร้างอันนี้ไอ้ฮะใช้ไปซื้อที่ ที่ไปซื้อไอ้นี้นะครับ ล็อกนะฮะเดี๋ยวจะพาไปนะฮะ โอ้นี่ครับต้นดนตรีนี่ ทุบก็ได้ตังค์นะฮะเห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมไปดูนี้ก่อนนะนี่ต้นเลย อืมยี่สิบนี่ ปุ๊บปุ๊บนี่ หกชั่วโมงพรุ่งนี้จะได้ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเลยนะครับ เฮ้ยคุณพิมพ์ไปว่าที่จะไปซื้อวอลล็อกเอ้ยไม่ใช่ที่จะไปซื้อไอ้บล็อกดาวเมื่อกี้นะครับมันชื่อเต็มของมันคือ Blue Ball นะ Blue Ball Paintball Paintball นะ Paintball นะโอเคนะ ให้คุณพิมพ์ชื่อนี้ฮะ B U Y พิมพ์ว่า B U I ผิด B U I P ตามชื่อนี้เลยนะฮะนี่นี่นี่ ชื่อนี้เลยนะฮะแล้วกด เข้าบูไปฮะ อ่ะพอเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะมีสองประตูตรงนี้ สองประตูนี้นะให้เดินเข้าไปเลยฮะ นี่ครับ แล้วมันก็จะเข้ามาในนี้นะฮะนี่ พวกเขาก็ยังซื้อขายกันอยู่เลยไหมฮะเนี่ย บี ยู วาย Seed สองร้อยแปดบล็อกนะครับขายได้เยอะนะฮะ คุณอย่าบ้าๆไปเลยฮะขายได้เยอะจริงนะฮะ บอกนี้เขาต้องการไงเพราะมันหายากครับนะก็มาอย่างนี้ได้เลยนะฮะ ก็ซื้อก็มาดูราคากันได้นะครับ นี่นี่เห็นไหมเซล แปดสิบห้าหนึ่งวอลล็อกนะฮะอ่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราขึ้น คุณไม่ซื้อได้ ซื้อได้แต่ก็แพงอยู่นะครับจะซื้อเป็นเอ่อเป็นเมล็ดมันนะฮะ โอ้ยเข้านี่แหละ ถ้าซื้อเป็นบล็อกก็ถูกหน่อยนะฮะก็ประมาณสัก ร้อยหนึ่งร้อยร้อยบล็อกก็ประมาณสักสองบล็อกนะฮะแต่ถ้าเป็นร้อย ร้อย seed ก็ประมาณสี่บล็อกฮะก็แพงอยู่นะฮะ โอเคนะฮะอันนี้เราไม่เคยเข้าเข้าไปดูแป๊บ นะ ไปดูฟัก โอเคเดี๋ยวผมเข้าเวอร์ผมก็เออผมลืมมีบอก ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งครับว่ามันมีต้นไม้ต้นไม้หนึ่ง ที่สามารถ โอ้ ไปไม่ได้ทางนี้ ลืมเพราะมันจะเด้งกลับมาเห็นไหม นี่ ไหนเลยวะ นี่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 ครับตัวนี้ sugar cane sugar cane รู้ใจนะโอเคนะฮะรู้ใจนะ ถ้ายังไม่คุ้นครับ ผมไม่มีแล้วว่าผมเอาไปขายหมดแล้วฮะ sugar มันได้ตังค์เยอะนะครับแต่มันน้อยนะฮะ ถ้าใครอยากใกล้ต้นเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปอีกนะฮะที่ซื้อนะฮะ โอเคไปกันเลย ก็เหมือนเดิมครับพิมพ์เหมือนเดิมเลย ก็ C R A N เนี่ยแคนเนี่ยแคนแคนเนี่ย V U Y K เคลเคล อ่าไอ้เหี้ยครับผิดอันโทษทีฮะ C A R N ดิ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ผมลืมเลยฮะ C อะไรแล้ววะ C A N E ดิ ใช่ครับ C A N E นะเข้ามาแล้วนะนี่ก็ เขาก็จะขายต้นชูก้ากันเห็นไหมฮะนี่ สองร้อยเมล็ดเท่ากับหนึ่งวอลล็อกนะฮะ อ่าถูกครับ นะก็ลองมาซื้อกันดูก็แล้วกันนะครับ อืมตอนนี้เลยนี่นี่ แต่ผมไม่มีวอลล็อกอ่ะฮะเดี๋ยวเราผมเติมเงินก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายดูกันนะฮะ นะฮะเดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินด้วยนะฮะ ก็คลิปเดี๋ยว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะมีกิจกรรมด้วยนะครับฉลองเจ็ดสิบ subscribe นะฮะ ก็คนที่เล่น Growtopia เนี่ยครับใครที่อยากได้บล็อกดาวนะครับเพียงเข้ามาในเกมแล้วบอกว่า พิมพ์มาในเกมแล้วบอกว่าพิมพ์ว่าอย่างนี้ฮะเนี่ยพิมพ์พอเข้ามาในเกมนะครับพิมพ์ว่าพิมพ์ชื่อ channel ผมนะฮะ พิมพ์ว่าอย่างนี้ BigMonster ก็ได้ฮะอ่าแค่นี้เดี๋ยวผมก็จะให้เลยครับ ผมให้เมล็ดด้วยนะครับอย่างละสิบนะฮะอ่า ของคนที่ชอบนะเราจะได้ของดีอีกมากมายนะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเนาะก็ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระทืบไลค์เลยนะฮะนะฮะคลิปคลิปนี้ถึงห้าสิบเอ้ยยี่สิบไลค์เดี๋ยวแจก สามร้อยทูนะครับผมเดี๋ยวจะมีประกาศผลกิจกรรมด้วยนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ผมแจกแจกเรื่อยๆนะครับบอกนี้นะใครที่เข้ามานะครับ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ